สวัสดีครับ พบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับ กับโอ้โห เขาเรียกว่าอะไรเป็น พระเครื่องหรือวัตถุมงคลแห่งยุคเลยนะ ที่มีเกจิมากมายร่วมปลุกเสกนะครับมันคือเหรียญพระชัยหลังช้างนะครับ เหรียญพระชัยหลังช้างนะนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาต ซูมหน่อย เหรียญพระชัยหลังช้างนะครับ ข้างหลังเนี่ยจะมีลูกสองรูปแบบคือหลังสกและหลังพปลนะครับนี่อันนี้เป็นหลังสกนะเกจิที่ท่านรู้จักก็จะมีหลวงพ่อแพรหลวงปู่ฤาษีลิงดำ หลวงพ่อแช่มโอ้โห เกจิมากมายและสมเด็จพระสังฆราชนะเกจิแห่งยุคนี้มากกว่าแปดสิบ รูปเลยนะครับที่ร่วมพุทธาภิเษกนะวันนี้มาแบ่งปันพี่ๆด้วยนะโอ้โหไปค้นมาได้หลายเหรียญเลยกับซองซีลเดิมอย่างนี้โอ้โหพร้อมห่วงเดิมนะครับใครสนใจก็เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับรุ่นนี้นะโอ้โหวันนี้ก็มีมากมายหลากหลายโอ้โหนี่ครับแล้วก็มีเหรียญโอ้โหแต่รุ่นนี้ผมยังไม่เคยโชว์นะนี่ นี่ครับ โอ้โหเห็นไหมนี่นะนะวะแล้วก็เหรียญเนื้อเงินนะครับมีมากมายหลากหลายรุ่นเลยฝากกดติดตามเอ็มสายบุญด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ